มื้อนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวพามาเที่ยวงานเกษตรแฟร์กาฬสินธุ์ครั้งที่ 4 ของคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเพิ่นเริ่มจัดมาตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม จนจะไปถึงวันที่ 7 กันยายน 2568 ครับ บริเวณจัดงานก็คืออยู่ภายในมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง อาคารที่เหลียวเห็นคืออาคารเรียนร่วมปฏิบัติการเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก็ตั้งอยู่ข้างถนนถีนานนท์ครับ ไปเข้าไปเบิ่งทางในกันครับพี่น้อง โอ้ยามคืนมีมหรสพสมโภชพร้อมกัน เข้ามาทางในมีลานจอดรถจอดได้หลายคันอยู่ คนก็หลายอยู่เว้ย ประกาศสวยงาม สวนสาโรดพันไม้พร้าวน้ำหอม พร้าวกะทิ กล้วย โอ้มีสุแนวมีสุแนว หมากไม้หมากไหลครับพี่น้อง หมากสีดาก็มีหลายอย่างเนาะครับ สีดาศรีสะเกษ2หมากสีดาแดงอโยธยา3หมากสีดาหงจ้วนสือหมากสีดาหงเปาสือ หลากหลายพืชพันธุ์ผลหมากรากไม้ ทั้งนี้เป็นไม้ประดับครับนี่ยกป่ามาเลยฟังนี่ ฟังนี่ก็ยกสวนมาเลยครับพี่น้องอะโวคาโดหลายสายพันธุ์เนาะ มะยงชิด หมากสีดาสี งามเนาะ บักม่วงสร้างแดง หมากลิ้นฟ้าก็มีครับพี่น้อง โอ้หลายหลาย มีไม้ดอกไม้ประดับมีไม้ผล สมชื่องานเกษตรแฟร์เพิ่นล่ะครับ หลากหลายสายพันธุ์ผลหมากรากไม้
แล้วก็ยังมีร้านอาหารร้านดังจาก TikTok หลายร้านเลยนะคะที่มารวมอยู่ในงานเกษตรแฟร์นะคะครั้งที่ 4 นะคะ ประจำปีนี้นะครั้งที่ 4 แล้วนะคะปีนี้ก็จะยิ่งใหญ่อลังการ และสำหรับในปีหน้าก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะคะก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับปีหน้านะคะ เราจะมีทุกๆปีเลยนะสำหรับงานเกษตรแฟร์กาฬสินธุ์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะภายในโซนมีร้านดังมากมายเลยนะคะร้านอาหารอร่อยนะคะเป็นร้านอาหารที่ลงงานปีนะคะ งานนี้เรารวมร้านดังมากมายนะคะทางท่านใดที่ อยากจะไปดูนะคะสิ่งที่เราเกิดไม่ทันนะคะไปดูได้เลยนะคะที่ร้านย้อนวันวานนะขนมโบราณนะคะแล้วก็ยังมีร้าน gift shop นะคะเริ่มต้นที่ชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นนะคะมีถึงเสื้อผ้าวัยรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลยนะสำหรับเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆนะคะ ไปวัดกันได้เลยนะว่าจะสั่งยังไงตามโหงวเฮ้งนะตามลักษณะ
เราผู้เฒ่าสิพาไปเที่ยวไปเบิ้งย้ำมองได้อีก ติดตามเบิ้งคลิปต่อไป พ้อกันไหมครับ สวัสดีครับ